เอาไป 888 บาท พี่แอมโอเคไหม ลุงเชิด ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวยุจะอาบน้ำ ลุงเชิด น้องจะเอาอะไร โนค่ะ มามีสอนแล้วใช่ไหมว่ากลางคืนเราต้องกินเน้นๆ แล้วก็นอน โอเค เอาลูก นี่เดี๋ยวมามีเรียกลุงเชิดนะ โอเค ลุงเชิด ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องนอนนะคะ นะ มากินเน้นๆ โอเค เดี๋ยวมามีเรียก โอเค งั้นเราก็ต้องนอน มามีไม่เรียก มามีไม่เรียก หนูกินเลย เราอยู่ๆ วางโทรศัพท์ลูก เดี๋ยวลุงเชิดมา ตั้งโทรศัพท์ตรงนี้ เดี๋ยวมามีเรียกลุงเชิดนะ งั้นหนูวาง เก็บโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ค่ะ ลุงเชิด โอเค เก่งมากลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรค่ะ
อยากได้มาครับ
ตัวเอง เดี๋ยวตัวเองดูนะ ตัวเองดูนะ
นี่กล่องใหญ่กล่องนี้
ยูยู
กินได้ 1 เดือน
วางโทรศัพท์เร็ว เดี๋ยวลุงเชิดมา วางเร็ว
ลุงเชิด
ลุง วางโทรศัพท์
ยู
วางเลยเห็นไหม
กินได้ 1 เดือนนะครับ กล่องใหญ่นี้เพิ่งเปิดตัวนะ
สำหรับกล้าขอก็กล้าให้